สวัสดีครับเพื่อนๆ เห็นสีเหลืองๆแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจากเป็นผลิตภัณฑ์ของ dewalt นะฮะ ข้างหน้าของเพื่อนๆตรงเนี้ย มันคือเครื่องขัดกระดาษทรายกลมขนาด 5 นิ้วไร้สายนะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้มาด้วยความที่อยากจะทำชั้น ทีเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเจ๋งหรือทำไมคือคนเราต้องซื้อเครื่องขัดกระดาษทรายทั้งที่ต้องใช้กระดาษทรายมือขัดก็ได้ มันเจ๋งหรือมันดีกว่าการใช้มือขัดยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามสไตล์พวกเราก็คือเริ่มก่อนเลยจาก Build Quality นะครับผม Build Quality ส่วนใหญ่สีดำทั้งหมดตรงนี้ฮะ จะเป็นยาง เห็นไหมเพื่อนๆนี่เป็นยาง แล้วก็ทำ grip ทำช่อง grip มาเพื่อแบบให้จับแบบถนัดมือ ข้างหลังนี้ก็เป็นยางนะ ปั๊มเป็น brushless motor เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสีเหลืองเป็นพลาสติกทั้งหมด นะครับผมไม่น่าจะมีส่วนของโลหะอยู่เลยยกเว้นเขี้ยวไฟ นะฮะ แล้วก็ ส่วนดำๆตรงนี้เป็นยางอยู่แล้วตรงนี้ก็เป็นพลาสติก มีปั๊ม brushless ตรงนี้นะครับผม โอเค โดยรุ่นนี้ท่อดูดฝุ่นเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาทางด้านขวานะ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดข้อดีข้อเสียกัน นะครับผม โอเค Build Quality ข้างล่างก็เป็นตีนตุ๊กแกปกติ ไม่ได้มีประเด็นอะไร เขาก็ใส่แบตแนวนี้ข้างหลังนะครับผม โอเค ทีนี้ สำหรับตัวเนี้ย ถามผมเลยผมค่อนข้างจะชอบในรูปร่างเขามากกว่าของมากิตะนะ จริงๆผมมีของมากิต้าด้วย เดี๋ยวมารีวิวเปรียบเทียบกันให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วตัวไหนเจ๋งกว่าตรงไหนยังไงนะครับ แต่สำหรับตัวเนี้ยผมชอบรูปร่างมันมากกว่า คือมันดูทันสมัยมันดู modern นะ ไม่รู้สิ แล้วก็เนี่ย เขาเขียนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นข้างบน เขาจะมีสัญลักษณ์ชัดเจนเลยว่า เพื่อนๆไม่ต้องดูอย่างเงี้ย คือรู้เลยตรงไหนเปิดปิด ตรงไหนเพิ่มความเร็ว เห็นไหมฮะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถจัดการมันได้จากข้างบนนะ เพราะเวลาเพื่อนๆจับใช่ไหม เพื่อนๆก็จับอย่างนี้ แล้วเพื่อนๆก็ขัด อาดอาดอาดว่ากันไป ใช่ไหม เพื่อนๆสามารถเห็นได้เลย ไม่ต้องลืม สามารถใช้2นิ้ว operate ได้ แต่บางสำนักในเมืองนอกที่เขารีวิวเขาก็บอกว่า มันค่อนข้างที่จะไปโดนความเร็วหรืออะไรอย่างนี้บ่อยนะ แต่สำหรับผมไม่มีนะ ไม่โดนนะ ของผมปกติใช้งานปกติ อาจจะมีติงเรื่อง ปุ่มเนี่ย มันกดยากไปนิดนึงอะคือถ้าเปิดอยู่แล้วจะปิดอะมันไม่ง่าย มันไม่ง่าย ประมาณนั้น ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าแบบต้องกดตรงสัน มันถึงจะพอดี แต่กดตรงสันก็ไม่ง่ายอีกเหมือนเดิม แต่เขาดีไซน์มาค่อนข้างดีฮะ คือดีไซน์มาแบบ อยู่ข้างหน้าตรงนี้อาจจะ ตรงนี้อาจจะ แต่เขามาดีไซน์มาค่อนข้างดีครับ ส่วนที่เหลือที่ดีไซน์ที่แตกต่างก็คือ เป็น ที่เก็บฝุ่นที่ออกด้านข้าง ฮะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆมองดู ที่เก็บฝุ่นเขาจะออกทางฝั่งนี้เห็นไหมฮะ ซึ่ง บางทีอาจจะไม่สะดวก ถ้าเพื่อนๆแบบเก็บ เขาเรียกว่าไงแพ็คลงกล่องอย่างเงี้ย แพ็คลงกล่องแล้วไปหลายๆตัวอย่างเงี้ยมันจะมีไอเนี้ยเห็นนะ แทนที่เพื่อนๆจะแพ็คได้เป็นแนวราบมันจะมีไอเนี้ยโผล่ออกมาแน่นอนซึ่งก็พอไอตัวเนี้ยพอโผล่มาก็อาจจะทำให้ปิดกระเป๋าไม่ลงหรือว่าแพ็คไม่ง่ายแต่ถ้าไม่ได้ขนไปไหนผมว่าก็ไม่ได้เป็นประเด็นนะ ส่วนตัวดีไซน์เก็บฝุ่นของเขาเนี่ยเป็นระบบล็อก เป็นระบบล็อกแบบนี้ นี่แป๊บนึงนะฮะให้ดู มันจะเป็นท่อแบบ คือประเด็นมันเป็นท่อของเขาเลยไงซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอะไรตัวนี้มีเหมือนเป็นแบบ connector ใส่สายดูดฝุ่นไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตั้งแต่ผมใช้มาผมก็หาซื้อจาก Lazada ก่อนนะ ยังไม่มี ยังหาไม่เจอซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นหนึ่งในจุดอ่อนของเขา หนึ่งในจุดอ่อนของเขา ที่ไม่รู้สินะน่าจะใส่ง่าย ส่วนอันนี้ส่วนถุงเก็บฝุ่นเนี่ยดีไซน์เป็นถุงผ้าธรรมดาแล้วก็ข้างในเป็นเหมือนสปริง ก็คือมันจะกัน shape เอาไว้อย่างเงี้ยเห็นปะมันจะกัน shape เอาไว้ได้ครับเพื่อนๆแต่มันก็เป็นถุงแบบตรงๆดี เป็นกล่องแล้วพอใส่เข้าไปอย่างงี้ปุ๊บก็บิดล็อกกึ๊ก เรียบร้อย โอเค ส่วนน้ำหนักของเขาเนี่ยครับ จะอยู่ที่ประมาณเท่านี้ เดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ ข้างหน้าก็เป็นปุ่มเปิดปิดแล้วก็สวิตช์ปรับความแรงนะฮะก็มีตั้งแต่เบอร์1ถึงเบอร์7ใช่จะไม่ผิดนะใช่เป็นเบอร์1ถึงเบอร์7ก็ค่อนข้างแรงมากทีเดียวเชียว ที่เหลือก็ ไม่ได้มีประเด็นอะไรครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูสาธิตการใช้งานแล้วก็ ลองดูมันเจ๋งหรือว่ามันเป็นยังไงนะฮะโอเคครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับ Dewalt DCW210 นะฮะเครื่องขัดกระดาษทรายกลมไร้สาย ซึ่งตัวนี้ผมค่อนข้างชอบทีเดียวนะสำหรับงาน DIY ผมแนะนำว่าควรมีนะ จากที่ test ที่เพื่อนๆเห็นน่ะก็ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะทุ่นแรงแล้วก็ทุ่นเวลามากพอสมควรเลยแล้วก็ เพราะงานเพื่อนๆไม่ได้มีแค่ไม้อาจจะมีงานเหล็กงาน นู่นนี่นั่นอีกอะที่แล้วอีกอย่างมือเราไม่ต้องสัมผัสโดยตรงด้วยผมว่าโอเคมันเก็บฝุ่นดีมันสามารถดูดฝุ่นออกได้ แล้วก็ด้วยราคาของมันที่ประมาณ 3,000 กลางๆ 3,400 3,500 3,600 แนะนำให้ดูตอนช่วง flash sale ใน Lazada หรือ Shopee อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ได้เครดิตเงินคืนนู่นนี่นั่นอาจจะถึง 3,000 เฉยๆเลยก็ได้บางร้านผ่อนได้ 0% ด้วยก็ ผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะที่สำคัญคือสิ่งที่เขาเจ๋งจริงๆคือเขามีมอเตอร์ brushless เรียบร้อยแล้วก็ ผมว่าอันเนี้ย ทำให้ดูดีมากขึ้น แล้วก็ตัวมันน่ารักจริงๆคือมันน่ารักผมชอบ material ก็ดี โอเคครับผมงั้นคลิปนี้ก็น่าจะจากไปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเครื่องมืออะไรเดี๋ยวเราไปชมกันอีกทีนึงครับสวัสดีครับผม